เจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลออกมาตำหนิอดีตต้นสังกัดค่ะ หลังจากที่หงส์แดงแพ้เรอัลมาดริด2-5 คาสนามแอนฟิลด์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก เมื่อวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ โดยฤดูกาลนี้ค่ะ หงส์แดงเสียประตูหลายลูกจนทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกมรับของพวกเขาแย่ลง ซึ่งนัดล่าสุดค่ะเวอร์จิล ฟานไดค์กับโจโกเมสถูกเลือกให้เป็นคู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริง แต่ทั้งสองคนกลับทำผลงานได้ไม่ดี ในการรับมือกับแนวรุกของทัพราชันชุดขาวค่ะ ด้านคาร์ราเกอร์กล่าวว่าผมไม่เคยเห็นทีมไหนมาเยือนแอนฟิลด์ในฟุตบอลยุโรปแล้วยิงเราเละขนาดนี้ มันน่าอายสำหรับลิเวอร์พูลเราแก้ตัวให้พวกเขาตลอดฤดูกาลบอกเหตุผลต่างๆ ว่าทำไมพวกเขาถึงทำได้ไม่ดีเหมือนฤดูกาลก่อนๆลิเวอร์พูลตลอดฤดูกาลนี้มีเกมรับที่แย่มากๆ กองหลังชุดนี้เคยมีสถิติเกมรับที่ดีมากๆเมื่อปีก่อน หลายคนมักพูดว่าลิเวอร์พูลต้องการนักเตะในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งนั่นเป็นมุมมองที่ถูก แต่ในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลต้องการกองหลังเหมือนกัน และสิ่งที่น่าหัวเราะสำหรับผมก็คือ เมื่อราว2 เดือนก่อน ฟานไดค์เคยบอกว่าผมคงไม่มีทางเป็นตัวจริงในทีมชุดนี้ ผมไม่ได้คิดมากกับคำพูดนั้นหรอกนะ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นตอนนี้ผมคงจะแย่งตำแหน่งมาจากเขาได้สบายๆ